นี่เห็นผมเห็นบ่นี่ นี่เห็นบ่นี่ เพิ่นเอาไปเอาเบิดเลยนี่
ลักษณะนอนขดจังไดพ่อ หัวหัวอยู่
หัวหัวหัวอยู่ทางพี่ขาอยู่พุ่นแต่ว่าหันหน้าทางพี่
อ๋อ
นี่แต่ว่ายางรถนี่เพิ่นเอาไปเบิดนี่นี่ คือนี่นี่นะยางเนี่ยวงอยู่นี่คือยาง หัวที่อยู่นี่ครับนี่นี่เห็นผมเห็นยังอยู่นี่ ขาอยู่พุ่น แต่นอนกดหันหน้าทางพี่
ก็คือก็คือห่างห่างจากศพนี่กับบ่ไกลกันเนาะกับยาง
นี่แหละครับนี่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 วงยางมันนี่เห็นอยู่ดำๆอยู่นี่ ครับแล้วก็อยู่นี่นี่ดิผมอยู่นี่หัวก็อยู่นี่บ่ เพราะคนหันหันหลังมาทางพุ่นนี่เห็นผมยังอยู่นี่ คือคนตก ตามผมเนาะ ตกจากยางมามันนี่ใหม่มือ
ผมยืนอยู่บนรถนี่ครับกำลังมัดครับแต่มันได้กลิ่นน้ำ
กลิ่นน้ำอบน้ำหอมมา
แม่นครับ แล้วก็มีช่วงแบบลมแรงๆอยู่พักนึงแล้วก็หายไป มันเขามาบอกว่าเชือกกูเด้งกูอยู่ตรงนี้อะไรประมาณนี้ครับ
เองเชื่อเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
แม่นครับ
เหมือนคนตายมาบอกเราว่าอยากให้อยากให้อยากให้เราเจอเขา
แม่นครับเพราะว่าผมกะมีเส้นทางนั้นอยู่แล้ว
เอาลมแรงเลยเหรอ
แม่นครับลม ก็ถือว่าแรงเติบอยู่ช่วงนึงครับ
ลมกันโชกแรงพร้อมกลิ่นน้ำอบน้ำหอม
แม่นครับเหมือนแบบ เนี่ยพูดแล้วผมขนลุกเลย เป็นตั้งไปเลย มีหอดกระจิตกระใจส่งน้ำเลยวันนั้นครับ
มานี่มาเฮ็ดอีหยังแหน่พ่อจุดประสงค์
ขยะมา เอาขยะมาเทครับ
เห็นมาจุดธูปจุดเทียนนี่เฮาเฮามาอีหยังแหน่ จุดประสงค์เฮา
ก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นว่ามันนั่นมีศพที่นั่นที่นี่ก็แล้วเขาพากัน ไอ้ว่า เพิ่น ว่า นั่นมาอยู่นี่ก็
จุดธูปเพื่อความสบายใจ
ครับผมมาเหตุการณ์เหตุงานกัน
มาเพราะว่าที่มาเห็นงานอยู่ทุกนี่ทุกอาทิตย์มาทุกอาทิตย์ก็
มาถ่วง
ความสบายใจ
มาสู้กัน
ครับ
ต่างคนต่างอยู่
ต่างคนต่างอยู่
ไปแล้วก็
เนาะ
ผู้ใดเฮ็ดหยังไว้ก็ให้ได้ นำขึ้นไว้ไว้ ครับผม
มีหน้าที่ต้องมาทำงานอยู่บางนี่นำนะ
ครับ
ก็ขออนุญาตเพิ่นเนี่ยจังได๋ล่ะ
น้องยุพูดอ่ะอยู่ข้างบนมีรอยเผาเนี่ย เขา
เขาเอาลวดทองแดง
เขาจะเอาลวดทอง
ปิดที่เราเห็นรถกระบะมีไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เพิ่งประชุมเรื่องรัฐวันนี้
บ่งชี้ว่าเราจะมาถูกทางไหม
รู้ว่าจุดที่ ห่างจากบ่อขยะนั้นมี
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ